สวัสดีครับนะครับพบกับผมอีกนะฮะเซลเบอร์นะครับจากบริษัทนะครับ Thorauto นะครับลูกค้ารถยนต์มือสองคัดเกรดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สาขาสองเหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงแยกมีนบุรีเลยนั่นเองนะครับลูกค้าวันนี้นะครับผมยกนะครับกองทัพนะครับโตโยต้านะลูกค้าแบรนด์หลักของบ้านเรานะมีทุกรุ่นนะครับและทุกรุ่นย่อยของแต่ละรุ่นเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในส่วนของรถแต่ละคันนะลูกค้าว่าของเรามีรุ่นอะไรบ้างและจะบอกเลยว่าเอามาให้ครบๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะครับคันแรกนะลูกค้านะโฉมใหม่นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญปียี่สิบสามนะครับสำหรับ Toyota Yaris นะครับลูกค้า หนึ่งจุดสอง นะ Smart ปี สองพันยี่สิบสาม ลูกค้าและที่สำคัญนั้นเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองมากับราคาค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ แปดพัน เท่านั้น ส่วนคันต่อไปนะครับยอดฮิตของบริษัทเรานะครับสำหรับรถเล็กเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios ลูกค้า หนึ่งจุดห้า ตัว J ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าผมมีให้เลือกนะครับมากกว่า สิบ คันเลยนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับจนถึง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ลูกค้า เลือกได้เลยนะครับนะคันต่อไปนะครับเป็นโฉมหลักนะครับและก็เป็นโฉมขายดีนะแต่ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis นะครับลูกค้า หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ลูกค้าและเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเท่านั้นเองนะครับและนะครับเอาไซส์มาหน่อยนะออปชั่นเพิ่มเข้ามานะครับออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control เกียร์ paddle shift นะสำหรับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียงแค่ เก้าหมื่น โลและที่สำคัญนะครับราคาค่าตัวเบาๆเลย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยเช่นเดิมนะครับโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันโครงสร้างให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและนะครับมาไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะลูกค้าสำหรับ Toyota Camry นะครับนะโฉมหน้าเก่าแบบนี้เราก็มีนะคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับนะปีนะครับ สองพันสิบแปด ลูกค้านะเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน โลมากับราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแต่โฉมนี้นะผมมีเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้ามาเลือกสรรได้เลยนะแต่สีนี้ผมบอกเลยว่าต้องภายในแบบคันนี้นะสีส้มอิฐนะลูกค้านะมีให้เลือกนะตัวนี้นะครบๆแบบนี้เลยและนะครับ ตัวมาเลยเป็นในส่วนของหน้า All New แบบนี้นะส่วนคันนี้นะครับเป็นในส่วนของนะครับ Toyota Camry ลูกค้า สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ลูกค้าจนถึง เก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถได้ฟรีทุกคันเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวคันนี้ได้เป็นสีกาไฟนะครับภายในเบาะหนังสีเบจนะออปชั่นครบๆลูกค้าไม่ต้องพูดถึงและที่สำคัญ warranty แบตไฮบริดโตโยต้านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามให้ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทาง มาจัดกันไปได้เลยนะครับนะแล้วก็ มาให้แล้วนะลูกค้าสำหรับหน้า Minor Change นะครับหน้า All New แบบนี้นะคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry ลูกค้า สองจุดห้า Sport นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลูกค้าจดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง นะภายนอกได้เป็นสีกาไฟแบบนี้นะภายในสีเบจนะครับคันนี้นะได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ด้วยและที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลลูกค้าและราคาเบาๆครับ แปดแแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะแต่ที่สำคัญคันนี้นะได้เป็นจอตั้งนะจอกลางไม่ได้เป็นจอฝั่งนะลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ เอส ยู วี นะครับ upsize ขึ้นมานะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Avanza ลูกค้า หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสน โลลูกค้ามากับราคาค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า และที่สำคัญใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะเพราะว่า ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะครับคันนี้ผ่อนอยู่เพียง แปดพัน ลูกค้าตลอดอายุสัญญาเลยและไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวและนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะสำหรับผมนะเป็นการชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับนะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Cross นะลูกค้า หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะครับคันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยที่สำคัญคันนี้นะมาพร้อมนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับกล้องสามร้อยหกสิบลูกค้าหลังคาสลูปและผมที่ผมชอบมากที่สุดคือภายในเบาะสีแดงไวน์นะครับมาพร้อมจอ touch screen มาให้ครบๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะ up ไปในส่วนของนะครับนะรถ พี พี วี นะลูกค้าหรือรถเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่ๆนะครับช่วงล่างรถกระบะนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ราคาที่ถูกที่สุดนะครับไปให้ลูกค้าเลยนะครับคันนี้นะครับนะเป็นในส่วนของนะครับ Toyota Fortuner ลูกค้า สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับหน้าแชมป์แบบนี้ปี สองพันสิบสาม ลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลและที่สำคัญนะภายในเบาะหนังสีเบจจอกลาง touch screen ลูกค้านะคันนี้ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับตลอดอายุสัญญาแต่เพียงเนี้ยเจ็ดสิบสองงวดเท่านั้นเองใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะหน้าแชมป์ที่ผมบอกเลยว่ายังขายดีตลอดกาลนะครับตั้งแต่ออกมาวันแรกจนถึงทุกวันนี้นะลูกค้านะ สำหรับใครที่ชอบหน้า Leader นะครับหน้าตัวใหม่แบบนี้นะครับลูกค้านะคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ ตัว V นะครับขับสองนะครับปี สิบหกจุดสิบเจ็ด ลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับแต่กับรถเกือบสิบปีเนี่ยผมบอกว่าให้เลขไมล์ผมคือสมผลนะเพราะว่ารถเนี่ย segment เนี่ยครับเป็นรถหลักในบ้านนะเป็นรถครอบครัวนะครับเดินทางไปทุกที่ก็ใช้แบบนี้นะคันนี้ราคาหกเก้าลูกค้าผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับนะแล้วก็โดดมาอีกทีนึงครับคันนี้นะครับหน้า Legender ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยราคาหายไปจากป้ายแดงประมาณ ห้าแสน กลมๆเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของนะครับ Toyota Fortuner ลูกค้า สองจุดแปด Legender นะครับ Black Top โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับนะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลลูกค้ามากับราคาค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้บอกก่อนครับป้ายทะเบียนผมไม่ได้ให้นะครับนะคันนี้นะผมบอกเลยออปชั่นครบๆเลยลูกค้าและสำคัญนะผมชอบอยู่อย่างหนึ่งมากเลยนะครับในส่วนของลำโพง เจ บี แอล จากโรงงานลูกค้าบอกเลยว่าของดีมากเสียงดีมากและที่สำคัญนะออปชั่นครบๆเลยกล้องสามร้อยหกสิบนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ My Sport นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มีมาให้ครบเลยนะครับพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบหลังคา Black Top สวยๆแบบนี้นะครับนะ แล้วก็คันนี้นะครับนะสำหรับสายกระบะนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับออปชั่นแบบพอประมาณนะครับนะลูกค้าคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo ลูกค้า สองจุดสี่ ตัว E พัทนะครับผมนะ Prerunner Double Cab ปี สิบเก้า และผมบอกเลยว่าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลลูกค้าปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาเพียงแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะได้เบาะผ้านะครับจอกลาง touch screen กล้องถอยมาให้ครบเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้ที่สำคัญนะลูกค้าไมล์แปดหมื่นได้ตัวรถสีขาวนะครับคุ้มมากนะกระบะนะครับสี่ประตูนะครับราคาผมเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Toyota Revo นะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับนะแล้วก็นะครับกระโดดมาอีกนะครับนะสำหรับนะครับใครชอบสายลุยนะครับนะผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรดีนะครับและหายากมากในตลาดมือสองนะสำหรับเจ้า Toyota นะครับ สองจุดแปด ตัว G ลูกค้านะ Prerunner สี่คูณสี่ Diff Lock นะครับนะปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าและที่สำคัญผมบอกเลยว่าเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หกหมื่น โลคันนี้นะครับขับสี่เกียร์ manual ลูกค้าเบาะหนังจอกลาง touch screen กล้องถอยมีมาให้ครบเลยใครที่หาสายลุยนะครับไม่ควรพลาดนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกค้า daytime ตัดหมอกมีให้ครบเลยนะราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับนะและก็นะครับกระบะแคปนะครับใครหาไว้ใช้งานเราก็มีให้เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ Entry นะลูกค้า Prerunner Smart Cab นะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน โลลูกค้าและราคาเบาๆเลย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นเองตลอดสัญญาเลยนะฮะและที่สำคัญคันนี้นะได้ในส่วนของหน้าใหม่นะครับหน้าหมูป่ามาให้แบบนี้เลยนะครับไฟหน้าแบบไฮโดรเจนมาให้แบบนี้นะฮะเบาะหนังนะครับเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยลูกค้าช่วงล่างเป็น Superflex Suspension แล้วเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็คันนี้นะครับสี่ประตูยกสูงนะครับตัว Entry เหมือนกันลูกค้านะ เกียร์ออโต้นะคันนี้นะคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ นะครับ Entry Prerunner Double Cab นะครับลูกค้าปี ยี่สิบสอง นะราคาอยู่เพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตลอดอายุสัญญาเลยมาพร้อมหลังคา Carryboy มาให้ครบแบบนี้เลยนะลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะและที่สำคัญนะครับส่วนใหญ่ของผมนะถ้าเป็นรีโวกระบะนะครับได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางทั้งหมดเลยนะครับนะข้อดีของเขาก็คือ เข้าศูนย์ตรงนะครับ service ตรงนะครับอันนี้คือข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะไม่ช้ำนะครับนะเลขไมล์จะเยอะแต่ว่าภายในเขาไม่ช้ำแน่นอนนะครับนะแล้วก็นะครับ มาให้แล้วนะครับสำหรับสายครอบครัวลูกค้ารถ segment ใหญ่สุดของเขาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota นะครับ Vellfire ลูกค้า สองจุดห้า แซด จี นะครับปี สองพันสิบเก้า มากับราคาค่าตัวเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้บอกก่อนป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับนะคันนี้ผมบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆลูกค้าและที่สำคัญคันนี้นะรถมือเดียวป้ายแดงนะครับอันนี้นะได้ของแต่งมาเต็มลำเลยไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับล้อฟอสนะครับเบรก Brembo นะครับหน้าหลังนะครับนะหน้าหก pot นะครับหลังสี่ pot นะครับมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าแบบตรงรุ่นลูกค้าแล้วที่สำคัญคันนี้ทำเครื่องเสียงมาแบบเต็มลำเลยนะครับสวยมากนะหลังคาสลูปนะครับหลังคา rooftop นะครับมีให้หมดเลยเบาะหนังผู้หลังปรับไฟฟ้านะครับเป็นหัว มิกกี้เมาส์มาให้นะคันนี้นะสวยๆเลยใครหารถไปใช้งานผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับพ่อบ้านแอบซิ่งนิดนึงนะอาจจะมีลูกเล็กแล้วอาจจะมีภรรยาแล้วนะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับไม่จำเป็นต้องโตโยต้าก็ได้นะลูกค้าฮอนด้านะครับอีซูซุนะครับมาสด้านะครับนิสสันเรามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่าสองร้อยคันกันเลยทีเดียวนะวันนี้นะครับผมยกทัพของโตโยต้ามาให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับนะสำหรับโตโยต้านะครับของผมราคาเริ่มต้นนะครับนะถ้าเป็น Vios นะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทโตโยต้า Fortuner นะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทโตโยต้ารีโวนะครับสี่ประตู ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าส่วนตัวแคปนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเรามีวันตีหลังการขายให้ลูกค้านะครับเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับนะและก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีเต็มๆนะและก็สำหรับใครที่มาจากคลิปนี้นะครับเรามีของแถมสุดพิเศษให้นะลูกค้านะไม่ว่าจะเป็นพรม diamond cut นะครับมีให้เลือกกว่าสามสิบเฉดสีเลยหรือนะครับจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากเข้ามารถตัวจริงของเรานะครับเรามีสองสาขานะครับอันนี้สาขาที่สองนะครับอยู่ตรงแยกมีนบุรีเลยนะครับนะติดกับแยกเลยนะสามารถเข้ามาหน้าร้านได้เลยนะครับติดต่อพี่เซลได้เลยและนะครับคลิปนี้นะครับใครชื่นชอบนะครับผมเซลเบิร์ดนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์ที่บริษัทเราทุกท่านด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซลเบิร์ดต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ